ดีค่ะ หนูชื่อฟ้านะคะ วันนี้จะมาตีขิมเพลงค้างคาวกินกล้วย
นะครับมือตะพลใครฉิงแนะนำตัวหน่อยลูกมือฉิงครับ
ชื่อขิมค่ะ
มาทำอะไรคะ
ตีฉิงค่ะ
เนาะชื่อขิมแต่มาตีฉิงเดี๋ยวคนถัดไปน่าจะชื่อฉิงมาตีตะโพนแน่เลย มือตะโพนธรรมนาแนะนำตัวหน่อยลูก
สวัสดีค่ะ ชื่อเจนค่ะ จะมาเล่นตะโพนค่ะ
ให้จังหวะ2ชิ้นนะครับ พร้อมแล้วมารับฟังรับชมความสามารถของนักเรียนนะครับ
ฮัลโหลค่ะ ไม่ใช่ตะโพนนะคะ ขอแก้ข่าวนิดนึงโทนลำมนาเรียกว่าโทนลำมนา
ตัวที โทนละมนานะครับ
อันนี้โทนอนุลำมนานะคะ แล้วก็ขออนุญาตให้น้องนั่งขัดสมาธิเพราะว่าน้องจะมีปัญหา ถ้าเกิดนั่งพับเพียบนะคะ ขออนุญาตเฉพาะเคสนี้ โอเคค่ะงั้นจะมาเล่นเพลงค้างคาวกินกล้วยนะคะ เชิญชมค่ะ